มานำเสนอรถไถคูโบต้า ยี่สิบสอง แรง พร้อมผานดันหน้า รถเพลาเดียวครับ พร้อมผานชักล่อง ให้ดูรอบๆกันครับ อ่ะจานสตาร์ท ให้ดูระบบน้ำครับ น้ำวนดีครับ ให้ดูการใช้งานครับผม เครื่องไทยเงียบครับยางใหม่สองเส้นครับผมยางหลัง เดี๋ยวให้ดูระบบ จี ที โอ ใช้ได้ครับ อายกยกผ่านจาน ยกขึ้นยกลงอ่าโอเคครับ ใช้งานได้ครับผม วิ่งยาวๆครับผม เฟืองเงียบครับคันนี้ ขาย หกหมื่นเก้าพัน ครับดูรถได้ศรีเทพเพชรบูรณ์หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า ย้ำครับ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า ครับผม ครับ ขอบคุณครับ